อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่แตนนะคะ
มื้อนี้แม่แตนสิมามอบบ้านให้แจ๊คกี้เด้อ แจ๊คกี้สิได้มรดกจากแม่แตนแล้ว
มอบจังได๋ก็บ่ทันแล้วอยู่
เดี๋ยวบ่ทันได้แล้วก็มอบไว้เลย
โอ้ย มอบล่วงหน้าติเดี๋ยวนี้
จ้า มอบล่วงหน้า
โอ้ย นอนก็บ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย อยากนอนแฮงแล้วเดี๋ยวนี้ แม่แตนไปหมกมาสิเอาหรือบ่เอามรดกนี่ว่าซั่นว่า <laughs> ย้านแต่เฮาบ่ได้มรดกเพิ่น
อยากให้
อยากบ่อยากให้จังได๋ จ่ายไปแล้วเดือนนี้ก็ได้ 7,000 แล้ว จ่ายไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ไปเบิ่งก่อนนะ ครัวทางหลังมาแล้วไป เรามากับบอสนะคะ เรามากับบอสใหญ่ ผู้จัดการบอส เดอะบอสโฮมนะคะ กว้างบ่
แม่เราก็เคยเห็นมากเนาะใช่ไหม
ตีมาจะเที่ยวตี ติดสองห้องนี่แหละ
เอานี่ นี่
สองห้องนี่ สองห้องเขียวกับห้องเขียวนี่
นี่ห้องนี้ห้องหยังนี่
ห้องนอน
ล็อกไว้
ล็อกเอง
เนี่ย ล็อกเองอัตโนมัติแล้ว ตีเข้าไปเบิ่งห้องนี่
ไหนแม่ กุญแจอะไรนี่ค่ะ แจ๊กกี้ นี่คือสีของแจ๊กกี้อยากได้เหรอ
ใช่
ชอบบ่
เขียวสว่างแบบนี้แหละหนูชอบ
เร็วๆ เร็วๆ มาเปิด
เขียวสว่าง มองแล้วงามตา สีเขียวอร่าม
เป็นชอบ ถ่ายได้ท่าไหน
นี่แหละมักเขียวอ่อนๆ แบบนี้ นี่ นี่ แบบนี้ รู้สิติดฝั่งไหนอ่ะ
อยู่ที่หนู ถ้าอย่างนี้นั่งกับหนู
บ่ เขาจะหันหัวเตียงไปทางพี้ ความคิดหนูเนี่ย มันต้องหันหัวเตียงไปทางพี้
หนูชอบแบบนั้น
สีเขียวนี่ให้เขาทาพิเศษได้นี่ ปกติเพิ่นบ่ทาให้ แจ๊กกี้มัก มันเป็นอัน สีของมักแล้วแม่ เขียวอ่อน ก็เลยกลายเป็นว่าแจ๊กกี้ อันนี้ หันมาพี่ล่ะ เขาทะลุ เจาะเขาก็ต้องเจาะผนัง เจาะอย่างคือเก่า อันนี้เราจะมามอบแอร์นะคะ โอ้ นี่ของครัวเพิ่นตีโค้งแล้วพี่น้อง ตีโครงครัวข้างบนแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง น่าจะได้อยู่เร็วๆ นี้แหละนะคะ อันบ้านคุณแม่หลังที่หาเพิ่นกันทอดกฐินอยู่ เพิ่นก็จังสิมา
บ่เจ้าของบ้านเป็นไข้โทรมาบอก
เอา
อันนั้นหมู่เล่าหมู่
บ่
จ้ะ
โอ้โอเคครับพี่น้องสิมามอบแอร์ได้นี่ของแถมคือแอร์ค่ะน่าสิว่าแถมโซฟาแถม
ของแถม
มารับของแถม
เอามาเลย